โอ้คืนนี้ ดูคลื่นสิครับมีทั้งคลื่นมีทั้งลม นะฮะที่ ริมหาด บางแสนนะครับหาดวอนภา กลับมาเยี่ยมที่เดิม นะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่า โอ้โหนี่ไม่ลงอากาศดีมากๆลมพัดเย็น นะฮะก็ นะฮะเป็นชีวิตที่ <coughs> โทษใครมาหาความสุขตามธรรมชาติได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ มานะครับมาพักผ่อนแล้วก็ข้อสำคัญคือ เรารู้ว่าเรา มีภาระหน้าที่ทำอะไร นะฮะมนุษย์ก็ต้องมีพักผ่อนบ้างนะฮะแล้วก็ลุยงานบ้างนะครับคงไม่มีใคร เราไม่ใช่เครื่องจักร ทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง นะครับสิ่งที่ เรา รับรู้ก็คือความเป็นจริงมันก็คือ เรื่องจังหวะของชีวิตคนเนี่ยเลือกจังหวะ นะฮะ พักบ้างทำบ้างสลับกันไปแต่อย่าไปทิ้งนะฮะเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำ ก็ มันก็ซ้ำซากอยู่อย่างนี้เพราะอะไรเพราะ บั้นท้ายของคนเนี่ยมันไม่มีอะไรดีกว่าการเรียนรู้นะฮะเข้าใจชีวิตเข้าใจตนเองรู้จักรักษาตัวแล้วก็ทำตัวให้ดีอย่าไป เกะกะละลานผู้อื่นอย่าไปวุ่นวายกับผู้อื่นเขา นะฮะไม่ติฉินนินทาไม่เอาเปรียบไม่เจ้าเล่ห์แสนกล นะฮะไม่มีเชิงเยอะนะฮะฉลาดได้แต่อย่าไป ไปเล่นงานผู้อื่นเขาโดยอาศัยความฉลาดแล้วก็ไปเอาเปรียบผู้อื่นเขานะฮะ แล้วก็อย่าไป ขี้ขลาดนะฮะคนเราเนี่ยศักดิ์ศรีของมันอยู่ตรงที่ ถ้ารู้จักรักษานะฮะหน้าที่มีอุดมคติมีอุดมการณ์ทุกอย่าง มีความยุติธรรม แล้วก็ผสมผสานกับชีวิตเราที่เป็นอะไรก็ต้องเป็นนะฮะเราไม่ใช่เทวดาเราก็แค่ มนุษย์คนหนึ่งมีเพื่อนร่วมโลก อยู่กันให้เป็นนะฮะวันนี้สังคมทั้งสังคมทั่วไปและก็สังคมมุสลิม นะฮะอย่าไปใส่หน้ากากก็หากันนะฮะลองอยู่แบบเบิร์ดเบิร์ดชิวๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะที่พูดเนี่ยเราไม่ทิ้งหน้าที่เราและอีกอย่างนึง นอกจากเราทำอามัลอิบาดะห์ให้ครบแล้วเนี่ย เราก็ นะฮะอย่าลืมชักจูงตลอดเวลานะฮะ อ่านกุรอานนะฮะ เป็นของแถมแต่จริงไอ้ของแถมเนี่ยโดยการอ่านกุรอานเป็นของสุดวิเศษได้กำไรได้ผลบุญมหาศาลทำให้เราเนี่ยมี มีความรู้สึกเรามั่นคงแข็งแรงนะฮะแล้วก็เราทำหน้าที่เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงวันไหนเป็นกำหนดของอัลเลาะห์ทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลเพราะเราไม่มีหน้าที่มากไม่มีทรัพย์สิน มากนะฮะเราแค่ ได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์จะผ่านเส้นทางไหนก็ตามนั่นคือพระเมตตาจากพระองค์เราอยู่ได้เรามีความสุขร่างกายเราแข็งแรงหูตาเราดี เราไม่ไปกระทำอะไรเสียหายเนี่ยมันสุดยอดนะแล้วแถมเรา มีโอกาสได้ทำอามัลอิบาดะห์ขณะที่คนอื่นเขาทำมั่งไม่ทำบ้างจะด้วยเหตุใดก็ตามอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชุกรต่ออัลเลาะห์แล้วแต่สิ่งที่เราได้เปรียบ เราได้มากกว่าคือ เราทำอะไรก็ตามเรามีกุรอานอยู่ในตัวเราในหัวใจเราตลอดเราก็อ่านฝึกฝนไปตลอดอินชาอัลเลาะห์นะฮะทำอะไรต่ออะไรที่ เราแข็งแรงแล้วแข็งแกร่งแล้วเราก็จะตั้งใจพูดกับเพื่อนนะฮะว่าจะกลับมาช่วย ผลักดันสังคมมุสลิมเราเนี่ยนะฮะให้ อยู่ กันอย่างองอาจแข็งแกร่งนะฮะมีศักดิ์มีศรี นะฮะแล้วก็มี คุณธรรมนะฮะมีวัฒนธรรมไม่เบียดเบียนกันแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันนะครับวันนี้มาทะเลก็ไม่ยัง <coughs> ก็ยังอดไม่ได้จะถ่ายทอดความคิดเพราะว่าความคิดเนี่ยสำคัญ นะฮะดีกว่าบางท่านมีตำแหน่งหน้าที่ก็พูดอยู่เช้ากลางวันเย็นพูดมาทุกวันแต่ท้ายสุดในทางปฏิบัตินะกลับเป็นคนที่ตรงข้ามต่างกันกับที่พูดนะฮะทั้งเอาเปรียบ ทั้ง ต้องได้สิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นอันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะสังเกตกันดูแล้วกันสังคมมุสลิมเรามีเยอะยิ่งโตยิ่งรู้มากยิ่งเอาเปรียบมากนะฮะมันจะเฉียดเฉียดอันตรายนะฮะก็ขอจบแค่นี้ครับขอรับส่งเมตตาให้ทุกชีวิตนะฮะคิดได้นะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวให้อยู่ในร่องในรอยกลับมาอยู่กับศาสนากลับมาอยู่ในกุรอานขอเราทรงเมตตาโดยทั่วหน้าครับวัสสลามครับ